เอ้าสวัสดีครับ เฮ้ย อะไรนะ เต็มเลย อยู่กันที่ไหนครับตอนนี้
ฐานทัพอากาศ
โอ้โหฐานทัพอากาศเรามาดูบินอะไรนะ เครื่องบินโชว์บินผ่านแผงนี่เครื่องบินเริ่มเห็นละ คนเยอะมากครับวันนี้ เมื่อเช้าอากาศเย็นอยู่เลยนะ นู่นเครื่องบินกองทัพอากาศจริงด้วย
ไหนเราจะเช็คเครื่อง
เอาน้องหายไปไหนแล้ว น้องนี่คึกมากเลย มาตังเคยมาตอนเด็กๆลูกที่เนี่ย เมื่อ7 ปีที่แล้ว ใช่ไหม อ้าวเดินนำไปเลย คนเยอะมากของขาย นี่กับดักไอ้เนี่ย เคยซื้อไปแล้วก็เล่นได้แป๊บเดียว <laughs> อันเท่าไหร่เนี่ย
ชุดละ150ครับน้ำยาถ่านพร้อมครับ
150 โอเคราคาเดิม เพราะว่าเคยซื้อไปก็150อ้าวหลับไปแล้ว <laughs> อ้าวน้องไปไหนแล้วลูก เฮ้ยเดินตามน้องไม่ทันเลยนะ โอ้ยิงกันใหญ่เลยลูกเขาเรียกอะไรฟองอากาศอะ ไหนอะน้องอะลูก คนเยอะมากวันนี้ ลูกเห็นน้องไหม โน่นเครื่องบินมาแล้ว โน่นได้ยินเสียงแล้ว น้องน่าจะแวะป้าว่านะ ลูกว่าน้องแวะไหม โอ้ทำไมคนก็กลับกันหมดเลยอ่ะ แสดงว่าเขามาแต่เช้าอ่ะ เฮ้ยเรามาทำไมคนกลับเยอะกว่าคนมาวะเนี่ย น้องนี่กลับกันแล้วเหรอ
อะไร
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
อ๋อ
มันข้างในมันมีบินอีกรอบหนึ่ง
อ๋อบินอีกรอบรอบกี่โมง
ไม่แน่ใจไม่จำ
อ๋อแสดงมาแต่เช้าเลยเนี่ย
มาผมมาตอน11 โมง
อ๋อ <laughs> เอาไปเราก็งงเอ๊ะเรามาทำไมคนกลับกันเยอะ อ๋อเขาจะมีบินเป็นช่วงๆลูก ใช่ไหม เอ๊ะน้องไปไหนอะเนี่ย โอเคคนเยอะมาก